ฉันนางสาว Kanyaporn Phokaew รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์สองห้าศูนย์แปดเก้าห้าศูนย์ จะมาแนะนำการออกบิลขายภายใน สาม นาทีนะคะ เริ่มต้นด้วยการเลือกระบบการขาย เลือกขายสด เลือกเพิ่ม ระบุวันที่ก่อนนะคะ ในที่นี้จะใส่เป็นวันเดือนมกราคมนะคะ วันที่ สอง มกราคม แล้วก็เลือก dealer นะคะ เลือกตัวเลือกลูกค้า แล้วก็เลื่อนลงมาใส่รหัสบาร์โค้ดได้เลยค่ะ จะเป็นสินค้าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ลูกค้าซื้อทั้งหมด สอง ชิ้น แล้วก็เลื่อนลงมาดูการชำระ ลูกค้าชำระเป็นเงินสดค่ะ หลังจากนั้นกดบันทึกได้เลยค่ะ เวลาจะปริ้นเอกสารให้ลูกค้านะคะ เลือกจุด สาม จุด เลือกพิมพ์ แล้วเลือกใบส่งของใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน หลังจากนั้นแบบฟอร์มก็จะออกมา แล้วก็ปริ้นให้ลูกค้าได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ